HUAWEI จัดหนักบุกงานมอเตอร์โชว์ปล่อยของจัดเต็มลุยโซลูชันรถอัจฉริยะในปีนี้อาจมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ รุ่นจะมีอะไรเด็ดที่สุดจะพาไปรับชมกันครับ ทุกคนครับวันนี้ผมออฟกับพิสุทธิ์เราอยู่ในบูธ HUAWEI นะครับในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้บูธเขาสวยมากเอ้ยไม่ใช่นะฮะต้องบอกว่าเท่โฉบเฉี่ยวและดูโมเดิร์นมากๆเลยไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่คนนี้เอ้ยอยู่ที่คันนี้นะฮะกับ Jaecoo หก อี วี ต้องบอกว่าคันนี้เองนะครับเป็นรถเนี่ยที่ติดตั้งระบบ Map Box นะครับของ hms for car ย่อมาจากคำว่า Huawei Mobile Service พร้อมแผนที่ petal map จากในรถติดตั้งมาจากโรงงานเลย ต้องบอกว่า HUAWEI เขาลุยโซลูชันเนี่ยรถอัจฉริยะอย่างเต็มที่ ซึ่งเราจะได้เห็นเนี่ยมากขึ้นในอนาคต ถ้าถามว่าระบบ hms for car คืออะไร hms for car ประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักๆ คือ maan สามจุดศูนย์ เหมือนเป็นชุด Smart Solution ในค่ายรถทำงานร่วมกันเพื่อสร้างประสบการณ์ขับขี่สุดเจ๋งได้เลย ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย M นะครับย่อมาจากคำว่า Map Box เป็นครูสอนนำทางช่วยไม่ให้หลงทาง A เอ ไอ Box เลขาส่วนตัวในรถสั่งการด้วยเสียง A ถัดมา App Box ร้านแอปในรถเพลินได้แม้อยู่หลังพวงมาลัย และ N ตัวสุดท้ายมาจากคำว่า Net Box เป็นจอมเวทเชื่อมต่อนะฮะให้ตัวรถเนี่ยเชื่อมต่อได้อย่างลื่นไหลด้วยอินเทอร์เน็ตจากทุกที่ทุกเวลา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมาดูไฮไลท์เด่นว่าปีนี้เองเนี่ยเขามีการอัปเกรดฟีเจอร์อะไรบ้างของแต่ละ box นะครับเริ่มต้นจากนี่เลยตัว M Map Box ของตัว Petal Maps นะครับอันนี้ฮะโอ้โห มันเขาดาวเนี่ยไฟแดงไฟเขียวเป็นอันแรกของโลกเฮ้ยทำได้จริงดิแม้ว่าตอนนี้ฮะที่ไทยยังไม่รองรับแต่อนาคตไม่แน่นะอาจจะได้เห็นกันนี่เห็นอย่างนี้เลยฮะเก้าแปดเจ็ดโอ้โหไม่ธรรมดากันเลยนะและอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกว่าคนใช้รถ อี วี เนี่ยฟินแน่กับนี่ครับข้อมูลสถานีชาร์จรถ อี วี ที่มีรายละเอียดเนี่ยครบถ้วนให้เราได้เห็นกันนะรวมถึงเห็นด้วยนะครับว่าขับไปแล้วเนี่ยระยะทางคงเหลือของตัวแบตเตอรี่ที่จะขับได้เป็นอะไรไงกันบ้างนะครับอันถัดมานะครับกับตัว A ที่ชื่อว่า เอ ไอ Box ของเขาที่ชื่อว่าซีเลียที่ไม่ใช่นักร้องเพลง My Heart Will Go On นะครับต้องบอกว่าเขาเนี่ยรองรับภาษาที่หลายคำสั่งเลยนะอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีมาเลรัสเซียไทยเอ้ยก็สั่งการได้หมดรวมถึงครับภาษาไทยเองเนี่ยก็สามารถรองรับได้ด้วยเช่นถ้าพูดว่าฉันร้อนเครื่องปรับอากาศก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติแถมยังสามารถสั่งได้รัวๆทีละหลายคำสั่งตัวระบบเนี่ยก็สามารถจำได้หมดตัว A ถัดมากับ App Box นะครับ App Gallery เป็นเหมือนร้านแอปในรถให้เพลิดเพลินได้ตลอดการเดินทางนะครับต้องบอกว่าเขามีแอปเนี่ยให้เลือกโหลดกันได้นะครับมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แอป ควบคุมไลฟ์สไตล์เนี่ยหลากหลายมากๆและมีใช้เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศกันเลยทีเดียวนะครับและต้องบอกว่าเป็นมิตรกับนักพัฒนาแอปด้วยสามารถเนี่ยสร้างแอปได้อย่างรวดเร็วและต้องบอกว่ามีค่ายรถเนี่ยเริ่มใช้เนี่ยมากกว่า สิบ แบรนด์ทั่วโลกกันแล้วด้วยนะครับ และตัว N ตัวสุดท้ายนะครับกับ NetBox ทำให้ตัวรถเนี่ยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างลื่นไหลเหมือนกับจอมเวทด้วยนี่เลย Skytone นะครับทำให้ตัวรถของเราเนี่ย connect กับอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาตัวแอปเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างไหลลื่น แผนที่ก็อัปเดตแบบ real time รวมถึงคำสั่งเสียงด้วย ก็ทำงานได้แบบตลอดเวลาเพราะตัวรถเนี่ยเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตด้วยเทคโนโลยีคล้ายกันกับ eSIM อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆทำให้ตัวรถเราเนี่ย connect อยู่ตลอดเวลานะครับใครอยากมาสัมผัสนะครับโซลูชันรถอัจฉริยะเนี่ยในงานเขายังมีนี่เลย Car Dashboard Interactive Zone แบบนี้นะหรือว่าในห้องนี้ก็มีด้วยเหมือนกัน เราสามารถมาลองเล่นระบบ เอ ไอ มาคุยกระจูกระจีกระหนุงกระหนิงกับเขาดูได้ ดูว่าเขาเนี่ยล้ำแค่ไหนนะครับ ต้องบอกว่าระบบนี้เป็นที่นิยมในค่ายรถไว้วางใจเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม มีเพียงแค่สี่รุ่น แต่เขาตั้งเป้าในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า มากกว่า หกสิบ รุ่น ในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นรถอัจฉริยะเนี่ยวิ่งถนนเต็มไปหมด รวมถึงที่ไทยด้วยที่เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปชมรถคันจริงกัน และแบรนด์รถนะครับที่เราพาทุกคนมาดูกันคือนี่เลย จี ดับเบิลยู เอ็ม ต้องบอกว่าในงานนี้คึกคักสุดๆนะครับเขาขนรถมาโชว์เนี่ยแน่นเต็มบูธทางรถในซีรีส์แท้งหรือว่ารถไฟฟ้ายอดนิยมน้องแมวดีกู๊ดแคทมีสีใหม่ Soul Blue น่ารักมาก และไฮไลท์เด่นคือคันนี้เลยครับ New GWM HAVAL H six ทั้งรุ่น HEV และ phev ที่ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง และที่สำคัญคือเป็นรถเนี่ยที่ใช้แผนที่จาก Petal Maps ด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองใช้ทุกคนได้รู้กันนะครับลองดูดิเขามีการปรับดีไซน์ใหม่นะทั้งภายนอกครับมองด้านหน้าแบบหันมองทีนึงเฮ้ยโอ้โห ปรับเนี่ยมาหรูหราไฮโซเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะไฟเนี่ยมี daytime light แบบ waterfall นะเหมือนเป็นน้ำตกแบบนี้ไม่ใช่น้ำตาตกในนะครับไฟท้ายนี่ก็มีดีไซน์ใหม่รมดำรวมไปถึงรุ่น HEV เนี่ยมีการปรับจูนช่วงล่างด้วยให้มันดีขึ้น firm ขึ้นเหมาะกับถนนเนี่ยเมืองไทยมากขึ้น และไฮไลท์เด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับคือภายในดีไซน์ใหม่สังเกตไหมครับแหมพวงมาลัยตรงกลางคอนโซลรวมไปถึงจอมาตรวัดกับจอกลางอันนี้ที่เป็นทีเด็ดของเขาเลยนะครับขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วพร้อม โอ เอส ใหม่ Coffee โอ เอส สามจุดศูนย์ ที่เขาบอกว่าประมวลผลได้แรงยิ่งขึ้นมาพร้อม เอ ไอ และบริการต่างๆที่ให้บริการได้แบบ smart ขึ้นและ smooth ขึ้นด้วยนะครับและอันนี้เองเนี่ยใช้แผนที่บริการเนี่ยจาก Petal Maps นะสามารถกดได้เนี่ยจากในตัวนี้เลยนี่ขึ้นมาโชว์ได้อย่างนี้นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยเขายังมี Signing Ceremony ด้วยนะเป็นการลงนามความร่วมมือนะครับระหว่าง จี ดับเบิลยู เอ็ม และ HUAWEI ในอนาคตเนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยรถของ จี ดับเบิลยู เอ็ม จะให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นส่วนจะมีรถรุ่นไหนบ้างต้องรอติดตามกันนะครับว่าแต่ไอ้เจ้า Petal Map เนี่ยมันทำงานได้เจ๋งขึ้นขนาดไหนไปเราจะไปลองทุกคนเนี่ยได้รู้กันเลย เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ เราเลยขอมานั่งในรถ GWM HAVAL H หก คันจริงให้ทุกคนได้เห็นกันว่าการใช้งานเนี่ย Petal Maps ในตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไง จริงๆ อย่างที่เขาว่าเอาไว้ไหมนะครับ เริ่มต้นนี่เลย เห็นไหมจอกลางอัปเกรดใหม่ดูดิเฮ้ยหน้าตาเนี่ยมันดูดีขึ้นเป็นกองเลยนะครับ และนี่เองเนี่ยคือ Petal Maps ที่เราพูดถึงกันเนี่ยเริ่มต้นจากนี่เลยนะฮะกดเข้าไปตรงนี้นะฮะเห็นป่ะมี Charging Station เนี้ยเฮ้ยมันโชว์หมดเลยนะ สถานที่ชาร์จเนี่ยนี่จะใกล้จะไกลแค่ไหนเนี่ยและดูการทำงานของระบบเขาเนี่ยลื่นไหลดีมากๆดูดิจะเอาตรงไหนครับกี่จุดอะไรยังไงเนี่ยเฮ้ยมันโชว์เนี่ยละเอียดยิบเลย ว่าแต่เราจะไปไหนดีนะ จะไปภูเก็ตหรือจะไปเชียงใหม่ไกลเกินไปนี่ทุกคนอ้าวนี่ละกันใกล้ๆ อยากไปโลตัสนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองดูฮะ เราไปที่นี่ดีกว่าอ่าไม่ไกลมากโลตัสพงเพชรเห็นป่ะมันโชว์หมดเลย ระยะทางเท่าไหร่เห็นป่ะแล้วมันรู้ด้วยนะว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นไหมครับ กี่ดาว location อะไรยังไงนะอ่ะว่ากันแล้วเนี่ยเราลองกดดูนะแล้วมันก็จะบอกเห็นไหมครับเออเราจะไปไหนบ้างกด direction เนี่ย favorite ก็ได้นะอ่าเรากดแบบนำทางไปเลยดีกว่านี่เบอร์โทรเนี่ยก็ยังมีโชว์ให้นะอ่ะว่ากันแล้วเราไปกันเลยฮะอ่าหลังจากนั้นพอกดไปปุ๊บเห็นไหมมันจะโชว์ขึ้นมาให้เลือกเลย เราจะไปทางไหนทางที่ดีที่สุด นี่เฮ้ยเจ๋งอ่ะบอกด้วยว่ามีกี่แยกไฟแดงเห็นไหมครับ และรูปตรงเนี้ยไม่ได้แปลว่ารูปกล่องคนเนี่ยกำลังทำอะไรนะฮะหมายถึงรูปทางด่วนครับ ว่ามันจะต้องขึ้นเนี้ยผ่านทางด่วนไปแต่มีให้เลือกเนี้ยสองทางสามทางเนี่ยมันสามารถเลือกได้
Starting navigation.
เห็นปะเออว่าจะไปทางไหนเห็นปะเราก็สามารถกดเนี่ยออกได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราเนี่ยไปทางที่ใกล้ที่สุดดีกว่า สิบห้า นาทีขึ้นทางด่วนเนี่ยโชว์เข้าไปเลยอ่ะนี่แล้วเราสามารถกดเลือกได้ด้วยนะจะเอาทางสั้นสุดเร็วสุดนะแบบว่าถูกสุดอะไรยังไงบ้าง หรือจะไม่ขึ้นทางด่วนเนี่ยก็สามารถเลือกได้ และสามารถเลือกได้ด้วยนะ Lane Navigation บอกละเอียดระดับเลนถนนเลยทีเดียวนะอ่ะว่ากันแล้วฮะ อ่าเอาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยเนี่ยนี่ฮะเราไปเลยกด start ครับ
Starting navigation.
นี่บอกเสียงด้วย let's go นี่นะฮะนี่มันบอกเฮ้ยละเอียดมากดูดิสี่สิบเมตร speed limit ก็บอกแล้วตอนนี้ขับอยู่เท่าไหร่นะฮะเนี่ย
Turn right, then in ninety meters, make a slight left.
โอ้ โอ้โหเสียงเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะ นี่โอ้แล้วตัวรถดูดิฟังก์ชันมันเนี่ยคือมันทำงานได้ลื่นไหลมากเลยนะระหว่างตัว Petal Maps กับฟังก์ชันของตัวรถนะครับ นี่
In sixty meters, make a slight left, then turn left and take the ramp.
นี่ โอ้โหบอกละเอียดยิบนะถ้าไม่อยากได้ภาษาอังกฤษเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเนี่ยอ่ะเอาเสียงแบบเบาลงก็ได้นะครับน
Turn left and take the ramp.
ี่ นี่มันบอกอย่างนี้เลยนี่แล้วเดี๋ยวเนี่ยเรากำลังจะขึ้นทางด่วนนะครับนี่มันบอกเห็นป่ะเออจะขึ้นอะไรยังไงเนี่ยแล้วลองดูเลนเขาดิ
Arriving at tollgate.
บอกละเอียดมากฮะระหว่างจากตรงนี้ไปจะถึงปลายทางมันบอกด้วยนะครับว่าสภาพการจราจรเนี่ยติดมากหรือน้อยแค่ไหน ดูดิ detail ของแผนที่เขาเนี่ยละเอียดจริงๆเราจ่ายค่าทางด่วนกันนะฮะเนี่ยส่วนตัวผมว่ามันเป็นแผนที่ติดรถที่ถือว่าละเอียดมากๆเลยนะครับลองดูดิมันบอกว่าระดับทางด่วนเนี่ยมีกี่เลนนะฮะระยะทางเท่าไหร่จะถึงเนี่ยด่านเก็บเงินอีกรอบหนึ่งระยะทางรวมไปถึงเนี่ยกี่นาที speed limit ความเร็วปัจจุบันของเราเนี่ยรวมถึงเนี่ยทางแยกเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆเนี่ยถ้าขับหลงเนี่ยเอ้ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับเนี่ยลองดูการทำงานของเขาแล้วต้องบอกว่าเออพอมันเป็นแบบการทำงานร่วมกันเนี่ยระดับผู้ผลิตรถยนต์ลองดูที่จอมาตรวัดดิ เฮ้ยมันเอาข้อมูลเนี่ยไปโชว์บนนั้นได้ด้วยอันนี้คือจุดเด่นนะครับที่การบอกข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่จอกลางอย่างเดียวนะแต่ตัวรถเนี่ยมันมีกี่จออะไรยังไงเนี่ยเขาก็สามารถพัฒนาเนี่ยเอาไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงผลได้ทั้งหมดอย่างอันนี้เองเนี่ยบนจอมาตรวัดนะครับก็แสดงข้อมูลได้ละเอียดเหมือนกันก็ลดครับการละสายตาเนี่ยจากถนนลงมามองใช่ป่ะเพราะว่าคนขับเองเนี่ยก้มลงมามองที่จอมาตรวัดเนี่ยมันง่ายนะแล้วก็มันทำให้เสียสมาธิเนี่ยน้อยด้วยนะครับโอ้โหดูดิความละเอียดเขาฮะบอกระดับเห็นป่ะหลักสิบเมตรอ่ะค่อยๆนับถอยหลังรวมถึงเลนเนี่ยอย่างละเอียดนะฮะผมเรียกว่ารู้กันเลยนะว่าขับไปข้างหน้าอีกสามร้อยเมตรต้องชิดสองเลนด้านซ้ายเฮ้ยแผนที่เนี่ยเขาใช้ได้เลยดูดิเฮ้ยพอยิ่งขับใกล้ยิ่งมีซูมด้วยเห็นป่ะกำลังจะถึงแล้วนะทุกคนอย่าหลงนะสองเลนซ้ายสองเลนซ้ายที่จริงเขามีพูดด้วยนะแต่ว่าผมเนี่ยกดปิดเสียงไปนะจะได้ไม่รบกวนเนี่ยรีวิวของพวกเราดูดิเฮ้ยแอนิเมชันความละเอียดการเปลี่ยนสีเนี่ยบ่งบอกว่าข้างหน้าเนี้ยมันมีจุดที่การจราจรติดขัดให้ทุกคนเนี่ยระวังนะขับมาเร็วๆเนี่ยให้เริ่มเบรกดูดิข้างหน้ารถเห็นปะเริ่มเนี้ยแตะเบรกเนี่ยชะลอความเร็วกันเฮ้ยถือว่าข้อมูลการอัปเดตเนี่ยใช้ได้เลยนี่ถึงด่านเก็บเงินใช่ป่ะอีกแปดสิบแปดเมตรละเอียดเกินนะนี่ครับคนขับเราเนี่ยเริ่มจ่ายเงินกันแล้วนะฮะเอาจริงๆเนี่ยการขับขี่ของเจ้าคันนี้นะ GWM HAVAL H six เนี่ยในรุ่นปรับโฉมมาส่วนตัวผมว่าดูดีขึ้นเยอะนะทั้งแบบการขับขี่ฟังก์ชันของตัวรถนะที่เขาปรับปรุงแบบนี้และยิ่งนะเขาได้ความร่วมมือจาก HUAWEI ใช้ระบบเนี่ย hms for car เนี่ยโดยเฉพาะ petal maps ตัวเนี้ยเฮ้ยมันทำให้การขับขี่เนี่ย Software ของตัวรถการใช้งานแผนที่เนี่ยมันมีความ smooth มากขึ้นเออมันเหมือนแบบได้รถคันใหม่เลยเอาพูดจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองใช้กันนะฮะ
อีกหนึ่งฟังก์ชันไฮไลท์ของแผนที่ petal maps คือการแสดงเส้นขอบฟ้า เอ้ย การแสดงผลแบบสามมิติ มี detail รายละเอียดที่เยอะมากๆ เยอะจนงงว่าแผนที่แสดงข้อมูลได้ขนาดนี้เลยเหรอ โดยเฉพาะย่านตัวเมืองที่มีตึกออฟฟิศตึกสูงระฟ้า เห็นรูปทรงของแต่ละตึกได้ชัดเจน อย่างในย่านพระรามเก้าเห็น detail ตึกเป็นแบบนี้เลย แถมยังสามารถหมุนปรับมุมมองได้ด้วยนะ การตอบสนองก็ถือว่าไหลลื่นใช้ได้เลย
เนี่ยตรงนี้เราจะเห็นเห็นป่ะเออรถมันติดเนี่ยมันก็บ่งบอกข้อมูลนะว่าอะไรยังไงเนี่ยแล้วมันก็บอกเนี่ยข้อมูลตรงตามหลอดเนี่ยภาพรวมการขับขี่ตรงนี้นี่นี่ใกล้ถึงแล้วนะครับแล้วดูดิพอมันใกล้สี่แยกไฟแดงเห็นไหมมันขึ้นแบบนี้ให้เห็นกันเลยเออเนี่ยเมื่อกี้เห็นป่ะโอ้โห บิ๊กเบิ้มอย่างนี้นะฮะถ้าถึงสี่แยกแล้วยังเลี้ยวผิดเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วและเนี่ยกล้องเนี้ยมันก็รอบคันก็ใช้ได้รวมถึงมันบอกด้วยนะเออตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนสะพานหรือเปล่านะหรือว่าเราอยู่ด้านล่างเผื่อว่าตัวรถเนี่ยมันจะได้รู้แล้วก็คำนวณเนี่ยเส้นทางได้อย่างแม่นยำที่สุดถือว่าเขาออกแบบมาเนี่ยใช้ได้เลยนะกับเจ้าคันนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรานั่งมานะเมื่อกี้ให้ตากล้องนั่งหลังคันนี้เองเนี่ยมีการปรับปรุงช่วงล่างทั้งคันใหม่ด้วยนะโดยเฉพาะเรื่องของความนุ่มนวลภายในห้องโดยสารนะมันจะมีความ firm ขึ้นนิดนึงใครหลายคนเนี่ยที่อาจจะรู้สึกว่ารุ่นก่อนปรับโฉมเนี่ยมันย้วยมันนิ่มจะเกินไปอยากให้มาลองดูคันนี้ฮะเขาบอกว่าตอบโจทย์เนี่ยทั้งคนขับและคนนั่งเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนี่นี่นี่จะเลี้ยวแล้วจะเลี้ยวแล้ว เฮ้ยทุกคนมันบอกทางม้าลายเนี่ยเป็นขีดอย่างนี้เลยขอลงไปนับได้ไหมฮะว่าขีดสีขาวตรงหรือเปล่าเฮ้ยไม่เคยเห็นแมปไหนเนี่ยมันโชว์อย่างนี้เลยนะพอเรากำลังจะเลี้ยวเดี๋ยวดูนะครับการตอบสนองของเขาตัวรถเนี่ย ดูองศาการเลี้ยวดิ ความไวในการตอบสนองเฮ้ยมันแทบเนี่ยจะเลี้ยวทันทีเนี่ยตามตัวรถเลยนะใช้ได้ใช้ได้นะและนี่ฮะสองร้อยเมตรเนี่ยนะนับถอยหลังแล้วเรากำลังจะถึงเนี่ยปลายทางแล้วนะฮะอยากจะไปโลตัส ไปกินไก่หรือเปล่านะ เหมือนในเพลงที่เขาร้องแบบนั้นนะฮะ นี่นี่นี่เราเริ่มชะลอฮะโอ้โห ลูกศรเนี่ยใหญ่เบิ่มเบิ่มมากๆนี่แล้วดูข้างนอกเรากำลังจะเลี้ยวแล้วนะฮะอ่าแล้วก็ชะลอแบบนี้ดูเปิดสัญญาณไฟจราจรเนี่ย นี่แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเลี้ยวเข้าไป นี่ตามที่เขาบอกนะครับ อ่าค่อยๆขับไป นี่เราก็กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วพอเราถึงปุ๊บมันจะขึ้นนี่ด้วย driving stat ครับในการขับขี่ของเราเนี่ยเราใช้ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ top speed เท่าไหร่แล้วก็เวลากี่นาทีระยะทางรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นสรุปเนี่ยทริปการเดินทางนะอันนี้เราก็มาลองใช้ในคนที่รู้กันว่าเฮ้ยเจ้า Petal Maps เนี่ยก็ถือเป็นทางเลือกนะในการใช้แผนที่ในตัวรถที่เขามีการพัฒนาร่วมกับค่ายรถยนต์เนี่ยเฮ้ยโอเคเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองใช้ดูกันนะ และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนเนี่ยมาชมไฮไลท์เด่นของ Petal Maps พร้อม hms for car Solution สำหรับรถอัจฉริยะนะครับที่อนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นเยอะขึ้น อาจจะเห็นรถอัจฉริยะเนี่ยวิ่งเต็มถนนเมืองไทยเต็มไปหมด ซึ่งต้องบอกว่าโซลูชันนี้ทำให้ค่ายรถเนี่ยประหยัดต้นทุนมากยิ่งขึ้น ในการพัฒนาตัวรถได้อีกด้วยนะครับใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะที่บูธ HUAWEI ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ที่นี่เท่านั้นนะครับผมและฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นใจพวกเราด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแม่ขอไปคุยกับ เอ ไอ ต่อกันนะครับ